สวัสดีค่ะ ครูมิวเองนะคะ ครูมิวจากผู้ป่วยสู่การเป็นแม่อย่างง่ายๆนะคะ วันนี้ครูมิวจะมาพูดถึงวิธีการอธิษฐานจิตให้ได้ลูกนะคะ part one เรามาคุยกันนะคะ ว่าครูมิวทำยังไง อันเนี้ยครูมิวทำแล้วได้ผลจริงก็เลยเอามาแชร์นะคะ ก็คือข้อหนึ่งเลย เราอ่ะจะต้องเห็นภาพที่มันชัดเจนมาก อย่างของครูมิวอ่ะ ครูมิวก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างของครูมิว ครูมิวก็จะนึกภาพเลยว่าตอนที่ครูมิวท้อง หุ่นครูมิวเป็นยังไง ครูมิวมีความสุขขนาดไหน ทำกิจกรรมอะไรให้ลูกบ้าง คือยิ่งลงรายละเอียดเท่าไหร่ ยิ่งเห็นผลเท่านั้นนะคะ อุ๊ย อันนี้คีย์แพงนะคะ เราต้องลงรายละเอียดให้เยอะที่สุด อย่างเช่น เอ่อ ตอนเราท้อง เราก็จะเห็นเลยว่าเราจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน เราจะร้องเพลงให้ลูกฟังก่อนนอน เราจะทำอะไรกับลูกบ้าง เราจะคุยกับลูก เราจะอ่านนิทานให้ฟัง คือเราลงรายละเอียดไปเลย เราจะกินอะไรบ้างเพื่อบำรุงลูก และสิ่งสำคัญ อันนี้สำคัญมากเลยนะ อันนี้คือเป็น เอ่อ หลักจิตวิทยาเลยที่เขาสอนในคอร์สที่อเมริกานะคะ ก็คือห้ามคิดเฉพาะแค่ตอนท้องเท่านั้น คือเราต้องคิดข้าม step ไปถึงตอนที่เราคลอดลูกออกมาเลยว่าเราคลอดลูกออกมาแล้ว ลูกเราแข็งแรงขนาดไหน หนักกี่โล เอ่อ เราจะเลี้ยงลูกยังไง เราจะร้องเพลงให้ลูกฟังไหม เราจะเปิดเพลงให้ลูกฟังไหม เราจะกล่อมลูกนอนยังไง คือลงรายละเอียดไปเลยว่าเราจะอุ้มเขาแบบไหน เราจะให้นมเขาแบบไหน คือยิ่งลงรายละเอียดเท่าไหร่ เราจะยิ่งเห็นผลมากขึ้นเท่านั้นนะคะ โอเค อันนี้คือ part one นะคะ เดี๋ยวมาต่อ part two กันค่ะ วิธีตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ลูก part two นะคะ part two สิ่งที่เราต้องทำก็คือหลังจากที่เราเห็นภาพชัดปรากฏ เอ่อ เราสามารถคิดได้ทุกวันเลยนะคะ การ การเห็นภาพ คิดยิ่งบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดี อย่างเช่น คิดไปเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนว่าเรามีลูกแบบไหน ลูกจะออกมาเป็นผู้หญิงผู้ชายชื่อยังไงใช่ไหมคะ ส่วน part ที่สอง อันนี้ก็สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าทำได้รับรองว่าเห็นผลแน่นอน ก็คือเราต้องวางใจ วางใจสบายๆไปเลย ก็คือต้องไม่เครียดนะคะ คือถ้าเราคิดได้ว่า โอ๊ย ลูกเรามาแน่นอน อย่างเงี้ย เราได้ชัวร์ แต่สมมุติว่าถ้าเราเห็นภาพชัดเจนแล้ว แต่เราก็ยังแบบ เอ๊ะ จะมาเมื่อไหร่ เอ๊ะ จะได้หรือเปล่า อย่างเงี้ย ไม่มาแน่นอนนะคะ อันนี้คีย์แพงนะคะ อ่ะ เอาใหม่ คือเราจะต้องวางใจว่าเราได้แน่นอน อย่างของครูมิวอ่ะ ครูมิวก็มั่นใจมากว่า ยังไงลูกครูมิวอ่ะ ต้องมาภายในปีนั้นแน่นอน มิววางแผนที่จะมีลูกนะคะ เพราะฉะนั้นลูกครูมิวก็มาจริงๆค่ะ ก็คือการวางใจอ่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เราไม่เครียด พอเราไม่เครียดอ่ะ สมดุลฮอร์โมนในร่างกายทุกอย่างมันทำงานดีใช่ไหมคะ เราจะต้องทำยังไงก็คือเราเห็นภาพชัดแล้วเราก็ต้องวางใจ อย่างเช่นเวลาเราตอนเด็กๆอ่ะเราเคยทำพวกปลูกถั่วงอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดเราอ่ะ เราก็ปลูกมันทุกวันรดน้ำให้น้ำมันทุกวันมันก็โตของมันทุกวันเองออกมาเป็นถั่วงอกที่สมบูรณ์แต่สมมติว่าถ้าเกิดเราอ่ะไปปลูกถั่วงอกแล้วเราก็แบบคอยไปมองทุกวันเลยว่าเอ๊ะวันนี้มันโตหรือเปล่าเอ๊ะวันนี้มันขึ้นมากี่มิลอย่างเงี้ยยังคือเราไม่ได้วางใจนะคะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มาแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางใจเราเห็นภาพชัดปรากฏแล้วยังไงลูกเรามาแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่สองก็คือเราต้องวางใจว่ามาแน่ๆค่ะวางใจก็คือไม่เครียดด้วยก็ไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำแทนนะคะอย่างเช่นชอบดูซีรีส์ก็ไปดูซีรีส์ชอบเอ่อออกไปเจอเพื่อนเมาท์มอยภาษาผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็ไปทำอย่างนั้นนะคะรับรองถ้าทำได้สองอย่างนี้ลูกมาง่ายๆแน่นอนค่ะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูมิวด้วยนะคะ